หากเจ้าเหนื่อยอ่อนล้าเข้ามาเถิด พรประเสริฐของพ่อคุ้มกายเจ้า รักของพ่อจะคลายร้อนผ่อนหนักเบา เป็นร่มเงาให้เจ้าได้พักพิง ยามหายเหนื่อยแล้วหนาจงฟังพ่อ ให้ตั้งใจแล้วเดินต่ออย่าหยุดนิ่ง ทุกเส้นทางมีขวากหนามคอยประวิง เป็นเครื่องวัดความจริงในหัวใจ ว่าพวกเจ้าจะหลุดพ้นจากห่วงทุกข์ หรือยังทุกข์เพราะกิเลสแผดเผาไหม้ มันคือผลของบุญกรรมเคยทำไป ส่งให้เจ้าต้องเวียนว่ายหลายภพมา หากรู้แล้วว่านี่คือเหตุแห่งทุกข์ มันคอยปลุกกิเลสมารทุกกาลหนา มันขัดเกลาชำระล้างนะลูกยา สั่งสมบุญให้สมค่าบารมี จนกว่าเจ้าจะถึงซึ่งฝั่งฝัน อันนิพพานที่ตั้งใจในหน้าที่ ถึงครานั้นหน้าที่พ่อที่เคยมี คงจบสิ้นหน้าที่นี้ตลอดกาล